สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มานำเสนอครับ ควายความเร็วสูง ตอนนี้มีของใหม่กำลังฮิตที่พวกชังชาติยกมาใช้เหยียบประเทศตัวเอง ก็มีลาวมีรถไฟความเร็วสูงแล้ว แต่ไทยล้าหลังยังไม่มีชังชาติประเภทไร้เดียงสาทั่วไป พูดจากันก็ยกไว้ แต่ประเภทสสซึ่งอยู่กับข้อมูลกลับโมหะท่วมหัวเอากับเขาด้วยนี่สิ มันด้อยค่าทั้งตัวทั้งพรรคเสียหมาไปถึงแมว ท่านผู้ทรงเกียรติต้องไม่งั่งจนเกินงามรู้ไหม การอิจฉานายกประยุทธ์นะ อย่าว่าแต่พรรคเพื่อไทยเลย ผมเองก็อิจฉา คนอะไร ระบอบทักษิณมันกินเนื้อทิ้งเปลือกไว้กว่าสิบปี เข้ามาเป็นนายกแค่ ห้าถึงหก ปี สามารถเก็บกวาด พลิกฟื้นประเทศทางพัฒนา จนเฟื่องฟูไปซะทุกด้าน พวกกูทำไม่ได้ ตามไม่ทัน ก็ต้องขัดขาฆ่ามัน ทุกวิถีทาง ไม่อย่างนั้น หมดโอกาสคืนอำนาจกินเมือง นายกฤษดา ตันเทิดทิศ สสหนองคาย เป็นคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย อยู่กับข้อมูลเรื่องรถไฟโดยตรง แต่กลับพูดแบบงมโข่งว่า โครงการรถไฟความเร็วสูงจีนลาว ระยะทาง หนึ่งพันสามสิบห้า กิโลเมตร ระยะทางในลาว สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ได้เปิดดำเนินการแล้วหลังจากเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สร้างความอิจฉาและเสียดายให้กับคนไทยส่วนใหญ่ ที่อยากเห็นประเทศไทยมีระบบรถไฟความเร็วสูง ทั้งที่ประเทศลาวก็ยังมีถนนลูกรังจำนวนมาก และยังเหลือถนนลูกรังมากกว่าประเทศไทยซะอีก นอกจากนี้ประเทศลาวและประเทศจีนใช้เวลาประมาณ ห้า ปีในการก่อสร้างทางรถไฟดังกล่าว ในขณะที่ประเทศไทยสร้างแค่ สามจุดห้า กิโลเมตร แต่ใช้เวลากว่า สอง ปีครึ่งกว่าจะเสร็จ สะท้อนความล้มเหลวในประสิทธิภาพการบริหารจัดการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ หากตัดสินใจทำทั้งสายและมีประสิทธิภาพเหมือนรถไฟความเร็วสูงจีนลาว ป่านนี้ก็คงใกล้เสร็จแล้วเช่นกัน ไม่ต้องพูดว่าหากเริ่มต้นทำในสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่มีอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรบริหาร ป่านนี้อาจจะมีหลายเส้นทาง หรืออาจจะทำทะลุไปถึงประเทศมาเลเซียแล้ว เรื่องหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์อาจจะคาดไม่ถึง คือความล่าช้าและด้อยประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์ทำให้ประเทศไทยสูญเสียศูนย์กลางการขนส่งทางรางไปให้ประเทศลาวไปแล้ว ทั้งนี้เพราะประเทศไทยยังตามหลังประเทศลาวอีกหลายปี กว่าไทยจะทำรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อลาวเสร็จ ในระหว่างช่วงเวลาหลายปีนี้ ประเทศลาวจะพัฒนาเป็นศูนย์กลางขนส่งทางราง ทั้งด้านขนส่งคนและขนส่งสินค้าแซงหน้าประเทศไทยไปไกล หลังจากมุดถ้ำมุดส้วมได้ที่ ท่านสสหนองคายก็วกเข้าสถานีแอบจิตอันเป็นหมาย พลเอกประยุทธ์น่าจะต้องขอบคุณหญิงสาวชาวจังหวัดอุดรธานี ที่เดินทางไปเพื่อเตือนสติตรงๆตอนลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีว่า พัฒนาไม่ได้ก็เกษียณไปเถอะ มากกว่าที่จะส่งตำรวจไปข่มขู่เธอ ความจริงสสกฤษดาพูดมากกว่านี้ แต่ยกมาพอขำๆ เอาอย่างนี้ท่านสสจะถือเป็นวิทยาทานหรือเป็นข้อมูลอีกด้านก็ได้ ผมจะนำที่มีคนโพสต์ไว้มาให้ตาสว่างดังนี้ บางยามั่นคง อยู่กับยะยามั่นคง สรุปว่ารถไฟลาวจีนเป็นรถไฟธรรมดา เพราะนี่คือภาพจริงๆของหัวรถจักร เอช เอ็กซ์ ดี สาม ซี เอ โดยจุดประสงค์หลักของโครงการคือขนสินค้า ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูง ซึ่งชัดเจนอีกอย่างคือเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถไฟสายนี้ ใช้เพื่อการขนส่งสินค้าเป็นหลัก โดยมีรถไฟถึง สิบสี่ เที่ยวต่อวัน ขณะที่รถโดยสารมีเพียงแค่ สอง เที่ยวต่อวัน วิ่งขึ้นวิ่งล่องขาละเที่ยวเท่านั้น โดยจะใช้รถไฟหัวแหลมรุ่น ซี อาร์ สองศูนย์ศูนย์ เจ แต่วิ่งที่ความเร็วสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เข้าเกณฑ์รถไฟความเร็วสูง โดยหัวรถจักร เอช เอ็กซ์ ดี สาม ซี เอ จะวิ่งได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่วิ่งให้บริการจริงๆได้แค่ เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น สื่อไทยที่ยังปั่นไม่เลิกไม่พอ แถมยังไม่มีความรู้ แต่นำเสนอมั่วๆอีกด้วย มาแย้งในช่องหนึ่งมา อวยแบบสุดลิ่มทิ่มประตู เจริญกว่าไทยแล้ว เร็วสูงมากๆ พอไปดูก็นะ คนเดิมๆ โปรไฟล์รักชาติ ชาวขนมหวาน เราก็ไม่รู้ไปรับข่าวสารมาจากไหน มาแซะเด็กๆ แต่หลงอันนี้ได้ ลาวเป็นหนี้จีน แต่สินค้าส่งจากไทยไปจีน และจีนมาไทย รถไฟขนคนก็คงมีแต่คนจีนและไทยโดนกินรวบจริงๆ แลนลิงก์เท่ากับทางผ่าน เห็นลาวมีรถไฟความเร็วสูง สื่อไทยก็ปั่นกระแสดีจัง ส่วนคนไทยเอาแต่ด่าประเทศตัวเอง พอเราบอกไทยก็กำลังสร้างรถไฟความเร็วสูง ก็จะสวนกลับมาว่า สามจุดห้า กิโลสร้างทำไม บลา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  พอบอกมีอีกสายกำลังสร้างเช่นกันนะ รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ก็โดนสวนมาอีกว่าเอื้อนายทุนประเทศ ซี พี บลาบลาบลา ถ้าถามไทยได้หรือเสียประโยชน์อะไรจากรถไฟลาวจีน ผมมองว่าไทยมีสัดส่วนได้ประโยชน์ด้านโลจิสติกส์ครับ อย่าลืมว่าต้นทุนการขนส่งสินค้าทางบกโดยรถบรรทุกไปจีนสูงมาก เราส่งออกสินค้าชายแดนไม่น้อยโดยเฉพาะผลไม้ จริงๆ รถไฟสายนี้แทบจะเอื้อประโยชน์ระหว่างไทยกับจีนแบบตรงๆเลย ส่วนลาวอาจจะเป็นศูนย์เชื่อมต่อเส้นทางการขนส่งสินค้า แต่จะบอกว่าลาวได้ประโยชน์เต็มๆก็ไม่ได้ เพราะสัมปทานเป็นของจีน จีนลงทุนจีนสร้างและลาวกู้จีน ด้วยเงินได้จากกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากรถไฟเส้นนี้ ลาวต้องส่งคืนจีน ในฐานะเงินต้นบวกดอกเบี้ยเงินกู้ ลาวได้น้อยมาก แต่จีนกับไทยได้ประโยชน์มากกว่า และสุดท้าย รถไฟขนส่งลาวจะไม่สามารถเข้าไทยตรงๆ แบบวิ่งรวดเดียวเหมือนจีนเข้าลาว เพราะขนาดรางต่างกันในปัจจุบัน จะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายสินค้าไปที่รถไฟของแต่ละประเภท ซึ่งมีค่าธรรมเนียม เราได้ค่าธรรมเนียมจากการที่จีนส่งสินค้าเข้าไทย และใช้รถไฟขนส่งของไทย แม้ว่าถ้ารถไฟความเร็วสูงเสร็จแล้ว เชื่อมกับลาวที่ขนาดรางเท่ากัน รถไฟจีนก็เข้าไทยตรงๆแบบรวดเดียวไม่ได้อยู่ดี เพราะของเรากำหนดวัตถุประสงค์เป็นรถไฟโดยสารเป็นหลัก ในเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจะไม่มีรถสินค้าวิ่งปะปน เพราะของเรามีความเร็วสูงกว่ามาก มันจะเกิดอุบัติเหตุได้ หากมีรถไฟอื่นวิ่งปะปนบนเส้นทาง ไม่งั้นก็ทำให้ความเร็วของรถไฟไม่เป็นไปตามที่กำหนด เมื่อรถไฟวิ่งได้ความเร็วต่ำกว่าต้นทุนที่จ่าย มันจะส่งผลต่อรอบความถี่และตารางเดินรถครับ ดังนั้นรถไฟลาวจีนจะขนส่งสินค้าเข้าไทยได้ ก็ต้องใช้รถไฟทั่วไปที่มีอยู่บนรางขนาดหนึ่งเมตร ที่เราสร้างถึงท่านาแล้งฝั่งลาวเท่านั้น ไม่วิ่งบนราง หนึ่งจุดสี่สามห้า ของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยครับ สักอีกโพสต์ก็ได้ เพื่อภูมิคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยจะได้แน่นขึ้น Thailand High Speed Rail Club ชมรมคนนิยมรถไฟความเร็วสูง เกริกพล พลภาค อันนี้เงื่อนไขในการก่อสร้าง หนึ่ง ลาวเป็นหนี้จีน ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในโครงการนี้ สอง ค้ำประกันด้วยเหมืองแร่ ห้า แห่ง สาม เสียที่ดินให้จีนข้างละ ห้าสิบ เมตร รวมสองข้าง หนึ่งร้อย เมตร ตลอดแนวรางรถไฟ สี่ เงินกู้ดอกเบี้ยสูงร้อยละสาม ห้า จีนเป็นเจ้าของ เจ็ดสิบ ลาว สามสิบ หากลาวไม่สามารถชำระหนี้เงินกู้ จีนจะเป็นเจ้าของทั้งหมด แต่ลาวยังคงต้องใช้หนี้ดอกเบี้ยเงินกู้ หก การก่อสร้างใช้วิศวกร นายช่าง ตลอดจนถึงแรงงานเป็นคนจีนทั้งหมด แรงงานลาวไม่มีส่วนในการก่อสร้าง เจ็ด บริษัทที่รับเหมาก่อสร้างเป็นบริษัทของจีน บริษัทควบคุมงานก็เป็นของจีน ลาวไม่มีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบการก่อสร้างแต่อย่างใด แปด หนี้เงินกู้ของลาว เฉพาะโครงการนี้ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ เมื่อเปิดใช้งานลาวต้องรับภาระหนี้เงินกู้เพิ่มเติมในการดำเนินงาน ลาวต้องชำระหนี้เงินกู้เป็นดอลลาร์เท่านั้น เก้า ในอนาคตแม้ว่าลาวจะถูกขึ้นบัญชีประเทศใกล้ล้มละลายจาก ไอ เอ็ม เอฟ ลาวไม่สามารถปัดภาระหนี้เงินกู้การก่อสร้างทางรถไฟได้ ลาวต้องชดใช้ตามที่จีนเรียกร้อง เช่น ต้องให้สัมปทานที่ดินในลาว เก้าสิบเก้าถึงห้าร้อย ปีมาชดใช้ให้จีน สิบ ตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างจนก่อสร้างแล้วเสร็จ ลาวจำเป็นต้องขับไล่คนลาวในพื้นที่ออกไป โดยวิธีการใดก็ตาม เพื่อมอบที่ดินการก่อสร้างให้จีน และคนลาวไม่มีสิทธิ์เข้ามาในพื้นที่การก่อสร้าง ความคิดเห็นหนึ่งในห้าสิบเก้ารายการ ข้าวตัง สำหรับคนไทยที่คิดว่าไทยคงเป็นแบบลาว แล้วคิดว่าของไทยนั้นช้า ขอตอบในนี้นะครับว่า ไทยให้จีนสร้างแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรแรกเท่านั้น ที่หลายๆคนบ่นว่าช้า แต่มีเงื่อนไขคือจีนจะต้องสอนไทย และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการสร้างรถไฟความเร็วสูงให้ไทยทุกขั้นตอน ครับ วันนี้ขอจบ จะรีบไปขี่ควายความเร็วสูงเล่นสักวัน คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ